YimYamFamily
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเรายังอยู่ที่โตเกียวกันอยู่นะคะ วันนี้จะพาหนูยิ้มหนูแย้มขับรถข้ามจังหวัดไปจังหวัดคานากาวะนะคะ เพื่อที่จะไปเมืองโยโกฮาม่าจะพาหนูยิ้มหนูแย้มไปทำมาม่าที่มีหนึ่งเดียวในโลกนะคะพร้อมไหมคะ
อ่าฮะ
โอเค เราจะใช้เวลาขับรถจากโตเกียวไปที่นั่นนะคะ ประมาณ ห้าสิบ นาทีค่ะ เราถึงแล้วนะคะ จอดรถเรียบร้อยแล้วที่นี่มีที่จอดรถด้วยนะคะ แต่ก็ยังเสียเงินอยู่ เราเดินเข้ามาแล้วนะคะ Cup Noodles Museum นี่ไง โอ้ข้างล่างตรงนี้จะเป็นของฝากนะคะ ไหน
ชอบจังเลย
โอ้พ่อบอมมองข้างบน
มองข้างบนหน่อย
ถ้วยมาม่ายักษ์ <laughs> ถ้วยมาม่ายักษ์ ใหญ่มาก มาที่นี่ยิ้มแย้มกินบ่อยมากเลยนะ มาม่า Cup Noodle ต้มยำกุ้งใช่ไหม
กินต้มยำกุ้งทุกวันเกือบทุกวันเลย
อืม เราต้องเสียค่าเข้าก่อนนะคะ
ผู้ใหญ่ห้าร้อยเด็กเด็กฟรี
โอเค
ส่วนส่วนอันนี้คือต้องไปจองเวลาก่อนเวลาทำตอนนี้เริ่มแล้วนะ
เวลาทำมาม่ารสชาติตัวเองที่มีหนึ่งเดียวในโลกชั้นสาม
ตอนนี้เริ่มแล้วนะชั้นสาม
ต้องสแกน
ありがとうございます。どうぞいってらっしゃいませ。ありがとうございます。ありがとうございます。どうぞ。
Thank you ตรงนี้เลยนะคะ เขาทำมาตรงนี้เลย
それではあちらの自動販売機でカップを購入してください。
โอเค thank you so much
ป่ะ ห้าร้อยเยนห้าร้อยเยนอันไหนก็ได้ค่ะมันเหมือนเหมือนกัน
อ๋อเนี่ยไหนก็ได้มันก็เหมือนกัน
โอเค
เฮ้ยตื่นเต้นใช่ไหม ต้องใช้แบงค์เนี่ยต้องเป็นหนึ่งพันเยนนะคะ
เอามันตกมาแล้วหนึ่งนะ
รู้ตกมาแล้วหนึ่งอ่ะหนูยิ้มก่อน
ยิ้มกด
โอเค มันก็จะหล่นลงมา
อ่าถือไปเลย
อ๋อได้แต่ถ้วย
อ่าเดี๋ยวป้าใส่
ถ้วยนี่แหละที่เราจะต้องเอาไปใส่มาม่าของเรา
แล้วก็ว่า
เฮ้ยอืมพ่นฆ่าเชื้อก่อนถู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 
ไม่ใช่เอาถ้วยฆ่าเชื้อนะ
ไม่ใช่เอาถ้วยนะมือของเรานะคะ แล้ว
ไป
はい、カンパニー蓋します。 Thank you เราจะต้องเขียนปีเขียนปีตรงนี้เหรอคะเขียนปีก่อนแล้วก็เขียนเดือนแล้วก็เขียนวันเหรอคะ
อ่าฮะ
เดือนสี่
หนูยิ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอคะ
Yes.
อ่าปีเดือนแล้วก็วันเมื่อเขียนวันที่เสร็จแล้ว ก็ถึงเวลามาตกแต่งระบายสีถ้วยมาม่าแล้วนะคะหนูแย้มใส่สองสีแล้วนะคะ สีม่วงสีชมพู โหหนูยิ้มระบายสีชื่อ Cup Noodle เลยเหรอ ของแม่ปุ๋ยเสร็จแล้วนะคะ จากตอนแรกนะครับคำว่า Cup Noodle น่ะ ก็จะมีแบบเป็นขาวๆโล่งๆแม่ปุ๋ยก็เติมจุดลงไปนะคะ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้หัวใจแต่ละสี มีเถาวัลย์ <laughs> ม้วนไปเรื่อยๆนะคะอ่าเดี๋ยวมาดูของหนูยิ้มหนูแย้มกันนะคะเป็นยังไง ของหนูยิ้มเสร็จได้เรียบร้อยแล้วนะคะ อธิบายหน่อยเป็นยังไงบ้าง ระบายสีจนหมดเลยนะ ตอนนี้คืออะไรเอ่ย
คือไม่รู้เหมือนกัน
ตุ๊กตา
พุดดิ้ง
พุดดิ้ง <laughs> แล้วด้านข้างเป็น rainbow นะคะ เสร็จแล้วหนูแย้มก็หนูยิ้มก็ระบายสี Cup Noodle จนเปลี่ยนไปเลยอะ่ะ <laughs> ตอนแรกมันมีสี
เรนโบว์
ขาวๆแล้วเป็น rainbow ต่อไปของหนูแย้มนะคะ หนูแย้มอธิบายอุ้ย อันนี้น่ารักเหมือนคุณป้ายาโยอิเลย เป็นจุดๆเนี่ย อ๋อ rainbow อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
เป็นจุดจุดที่ระบายสีตามที่โรงเรียน ตอนนั้นเรียนที่คุณป้ายายาอีมก็เลยระบายเพราะเยมชอบจุดเล่นระบายสีด้วยจุด
อ๋อ อ๋อ อันนี้โอ้นี่น่ารัก
ทนร้อนทนเย็นทนร้อน
อ่ะ ของข้าวปลามังนะคะ
มีพริกมีพริก มีพริก
มีพริก
ดูข้างหลังเหมือนผีดิบมากเหมือนผีดิบมากเลย
มีไฟ ไม่ใช่ผีดิบค่ะ
กินเลือดมา
เปล่าค่ะ เผ็ดค่ะ ปากแดง
เผ็ดนะ ปากแดงกินเผ็ด
ดูดิ ป้าเขียนป้าเขียนว่าเผ็ดด้วยแล้วอันเนี้ยมันแปลว่าเผ็ดปลาคนในมือถือ
อุ้ยปลารูปการ์ตูนน่ารักจังเลย อุ้ยน่ารักปะเราวาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไป step ต่อไปค่ะ
Let's go
นี่เลย
どうぞどうぞどうぞ。
ป้ามาเร็วป้า
お持ち帰り用エアパッケージになります。
อ๋อนี่คือถุงนะคะ
カップの中きれいにして麺入れますよ。では、This handle six times cycle.
เดี๋ยวเราจะไปเป่าลมในนี้ เอาของหนูแย้มของหนูแย้มหมุนหมุนหมุน
Okay, one, two,
อุ้ยเพื่อที่จะอัดมาม่าใส่ในกล่องนะ
three, four, five. One more time. Okay. 入りました。ナイスありがとうございます。
ป้า
One more time.
ไม่ต้องกลัวต กมันไม่ตกเลยค่ะ
Six time. Let's go. One, two, three, four, five, six. Okay. 入った。
อุ้ยอัดลงไปแน่นเลยอ่ะจากมาม่าที่มันอยู่ข้างล่างอย่างนี้นะคะอ่ะหนูยิ้มหมุนหมุน
Okay. One more. このように面にカップをかぶせて反転して入れること、逆転の発想と呼んでおります。ナイス。
เดี๋ยวต่อไปของแม่ปุ๋ยบ้าง
ラスト。
ที่มีมันเป็นแค่กดเข้าไปอ่ะ
OK. One, two, three, four, five, six. OK. 入りました。じゃあ次、トッピングを入れていきます。お隣のカウンター。
อ๋อย้ายมา โซนนี้นะคะจะเป็นโซนใส่ท็อปปิ้ง
มันมีรสซีฟู้ดด้วยฮะ
จริงเหรอ อ๋อหนูแย้มหนูแย้มของหนูแย้มหนูแย้มเลือกรสชาติเลย
โอเคเลือกรสชาติ
หนูแย้มหนูแย้มเลือกรสชาติ
ทำไมต้องเป็นนี้เอา
นี่รสชาติหนึ่งสองสามสี่มี
ถามก็ได้
เคอรี่แกงกะหรี่ซีฟู้ด Cup Noodle แล้วก็
นี่ไง เอาป้าก่อนป้าก่อน
original นะ Cup Noodle นั่นน่ะแล้วก็เป็น
ป้าดูของป้า
อู้น่าจะรสเผ็ดแน่เลย
เป็น tomato chili tomato
เป็นเหมือนปูอัดกรอบเลยอ่ะ
ไม่มันเผ็ดนะ
อ๋อไม่อ๋อไม่ใช่ปูอัดน่าจะเป็น แบบเผ็ดๆอ่ะเป็นหมูเป็นไก่อ่ะโอ้อันนี้หมูก้อน โอ้มีฟักทอง แล้วก็ถั่ว
เอ้ยเราเอาทุกรสเลยเอาซีฟู้ด
และต่อไปของหนูแย้ม
ฟู้ดก็ได้
หนูแย้มเอาซีฟู้ดนะคะ
แล้วเลือกสี
ลูกชิ้นเป็ด
เป็ด
กุ้ง
ปูอัด
ปูอัด
อะไรดี
แล้วก็
ฟักทอง
แล้วก็ ฟักทอง เอ๊ อ่ะหนูยิ้ม ยิ้มเอาอะไรบ้าง ลูกชิ้นเป็ดอีกแล้วใครๆก็ต้องเลือกแน่เลยเอาอะไรอีกอู้ชีส
ว้าว
แล้วก็ไข่
ก็หมูก้อน
แล้วก็หมูก้อน เย้ ต่อไปของแม่ปุ๋ย แม่ปุ๋ยเอา original เลยค่ะน้ำซุปนะคะ นี่นี่มีไข่ ใส่หมู แล้วก็ เป็นเป็นเหมือนแบบพริกกระเทียมแล้วก็ต้นหอมใช่แม่ปุ๋ยเอา original เลยไม่เผ็ดเลย เสร็จแล้วอ๋อเราย้ายมาเราย้ายมาซีนแล้วซีนแล้วนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงปิดแล้วนะปิดแล้วนะดูนะ ปั๊มแล้ว ว้าว อันนี้ของใครคะ
ยิ้ม
ของหนูยิ้มนะ โอ้เป็นเครื่องเหมือนปั๊มฝาค่ะ ฝาปิด ปิดฝาแล้วก็ของพ่อบ้อม โอ้เสร็จแล้วเรามาซีนค่ะ ว้าวของใครเอ่ย
ของพ่อบอม
ของพ่อบ้อมโอ้ของพ่อบ้อม
ได้เลย
ต่อไปของใครคะ
แย้
ของ เอ้ยนี่ของใครมาแล้ว ของหนูยิ้มนะคะ ต่อไปของหนูแย้มค่ะ
หมุนหน่อยหมุนหน่อยหมุนหน่อยหมุนหมุนดูหน่อย
หมุนโชว์ อันนี้คือของแม่ปุ๋ยนะคะ อุ้ยร้อนๆอยู่เลยอ่ะ
แม่ปุ๋ยเขาให้ใส่ถุง
โอ้ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไป มันจะมีจุดใส่ถุงอยู่นะคะ ได้แล้วค่ะ นี่ไง เดี๋ยวเราจะเอามาม่าของเรานะคะใส่ถุงอย่างนี้แล้วก็สะพายอย่างนี้
ว่างั้น
จะมีเป็น step step ไปนะคะ
อ่าลองทำดูลองทำดู
อ่าลองทำดู เอาเชือกเข้าใส่รูตรงนี้กับรูตรงนี้นะคะ แล้วก็ใครจะเอาเป็นเส้นเดียวอย่างนี้ก็ได้ แต่มันจะยาวเกินนะแม่ปุ๋ยจะทำเป็นสองเส้นคือหยิบอีกอีกฝั่งหนึ่งมา มันก็จะได้เป็นคู่กันแบบนี้ค่ะ โอ้เป่าลมแล้ว แม่ปุ๋ยจะช่วยประคองให้นะ
โอเค
โอเคหนูยิ้มเป่าเลย โอเค เจ๋งอะมาม่าของเราก็จะไม่แตกหักแล้วนะ
กันกระแทกปึ้ง
โอ้กันกระแทกกันกระแทกกระเป๋ากันกระแทก อ่ะเดี๋ยวหนูแย้มบ้างแม่ปุ๋ยจะช่วยจับให้นะ เจ๋งเป็นอันเสร็จนะคะ รวดเร็วใช้เวลาน่าจะประมาณ ครึ่งชั่วโมงค่ะ แต่จริงๆถ้าใครวาด ลวดลายของ มาม่าเร็วก็เสร็จเร็วนะคะ โหห้อยอย่างนี้เลยเหรอคะ โหแต่ละคนห้อยอย่างนี้พองๆอย่างนี้เลยนะ
เด็กๆอะชอบแน่นอนอ่ะ
เดี๋ยวต่อไปนะคะแม่ปุ๋ยจะพาไปดูมิวเซียมค่ะ นี่หนึ่งเก้าห้าแปดยังอยู่ในซองอยู่เลย เห็นนะ ต่อไปหนึ่งเก้าหกสาม
ร้อยห้าสิบแปดโอ้โหนานมาก
ไล่มาเริ่มพัฒนาขึ้นพัฒนาไปเรื่อยๆอุ้ยเริ่มมีเป็นคัพแล้วนะมันมีเป็นถ้วยแล้ว เนี่ยแม่ปุ๋ยมาญี่ปุ่นครั้งเนี้ยได้อันนี้เลยนะ ถึงแบบว่าไม่ค่อยอยากกินอาหารไทยเท่าไหร่เนี่ย มันเป็นมาม่าต้มยำกุ้ง น้ำข้นเหมือนบ้านเราเลยอ่ะเป็นต้มยำกุ้งของบ้านเราเลยอ่ะ
เหมือนไทยมาก
อ๋อที่เขาคิดค้นว่าเขาบอกว่าเฮ้ยจะทำยังไงให้มาม่ามันกรอบมันอะไรก็เอ๊ะไปเห็นเขาทอดกุ้งเงี้ย ก็เลยใช้วิธีการทอด การรีดเส้น การใส่ไข่ใส่
มีภาพเลยนะไม่ไปเข้าไปดู
เฮ้ย เห็นหนูแย้มด้วย เห็นหนูแย้มกำลังมองอุ้ยดูส่งตา
แม่ปุ๋ยจริงๆห้องมันเอียงนะ
ดูหนูแย้ม
แม่ปุ๋ยจริงๆห้องมันเอียงนะเนี่ย
หนูแย้มเมื่อกี้แม่ปุ๋ยเห็นตาหนูแย้มเลยนะ
เห็นแล้วมันเป็นภาพหลอกตาอันใหญ่กลางเล็กมันเป็นภาพหลอก
เรามาชั้นสี่นะคะ ชั้นสี่ที่นี่จะมีร้านอาหารค่ะ
มันมีที่เล่นด้วยค่ะข้างหลังนั่นเลยค่ะ
ก็จะมี เราทานข้าวกันก่อน รสชาติแต่ละประเทศ
ได้เลยต้องกินคัพนูเดิลเฮ้ยรสชาติไทยนี่นี่นี่ไทย
มีของไทยไหมตามหาไทย บ้านเล็กข้าวราดแกง ยิ้มแย้ม อร่อยมาก อ๋อ ตรงเนี้ยเป็น มาม่าของแต่ละประเทศใครอยากกินประเทศไหนก็เข้าไปที่บูธของของประเทศนั้นเลยนะคะ มาแม่ปุ๋ยมากินนี่เลยเหมือนเป็นแบบร้านของที่นี่เลยนะคะ แม่ปุ๋ยจำได้ว่าเป็นแบบเป็นรูปไก่รูปเจี๊ยบ เฮ้ยเล็กๆน่ารักมาก
น่ากินนะอยากกินด้วยอ่ะ
Thank you <laughs> ลองชิมดูต้มยำกุ้งเป็นไง
ว้าวจะเป็นยังไง
ลองชิมรสชาติก่อน
อืมแซ่บมาก
อืมแซ่บมาก ระวังหยดใส่เสื้อนะ
ค่ะ อืมแซ่บ
อ่าแล้วด้วยของแม่ปุ๋ย เป็นหมูกิมจินะคะ อันนี้
นี่นะคะ
เป็นหมูกิมจิ
ขอชิมก่อนเจ้าของ
จืดๆอ่ะ
อืม
จืดๆเปรี้ยวๆเห็นไหมแล้วตอนนี้เป็นเหมือนไข่ต้นหอม
เส้นอร่อยมาก
ไข่ต้นหอม
แม่ปุ๋ยต้องกินเส้นค่ะ
อืมอันนี้อร่อยมาก เบบีมาก เบบีมาก น้ำซุปเบบีอ่ะ เด็กๆกินได้อันเนี้ย อืม เราทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ ด้านข้างจะมีเป็นเหมือนเพลกราวเด็ก
ป้าบอกว่ามันถึงเวลาพอดี
อ๋อ ถึงเวลาพอดี อ๋อ จะมีรอบๆนะคะ เราก็เข้าตามรอบ โอ้ เป็นเพลกราวเด็กนะคะ สนามเด็กเล่นของเด็กๆ ที่เกี่ยวกับมาม่า อันนี้ก็เป็นเหมือนเส้นมาม่าเลยอ่ะ ยิ้มแย้ม บ๊ายบาย <laughs> เป็นเด็กโขงแล้วเนี่ยพ่อบอม <laughs> ยิ้มแย้มอ่ะ ใส่รองเท้า เล่นเลยนะคะ ทุกคนที่นี่อ่ะค่ะ หนูยิ้มหนูแย้มไปเล่นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นไงสนุกไหม
สนุกมากเลยค่ะมันจะมีพอเราไปจุดหนึ่งนะคะ มันจะเป็นหน้าจอ แล้วมันก็จะมีสี่เหลี่ยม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 อะไรเล็กๆอยู่
ค่ะ
แล้วมันก็จะเป็นเหมือนรูปเครื่องส่วนผสม แล้วบนหน้าจอมันก็จะเป็นเหมือนแบบ มันก็จะมีพวกส่วนผสมอย่างปลาหมึก
ผักผลไม้ตกลงมา
ปลาหมึก เนื้อสัตว์ แล้วก็เนื้อสัตว์บวกถั่ว เนื้อสัตว์ที่มีถั่วอยู่ข้างบน
ที่เกี่ยวกับมาม่าใช่ไหมคะ
ที่เกี่ยวกับมาม่าค่ะ แล้ว มันจะมีรูปแบบจังสีไม่มีสีนะ
ค่ะ
บอกให้เราอย่างนี้แล้วเราก็แค่ลากมาใส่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  อันที่เรารู้เราก็ใส่เข้าไป แต่อันที่เราไม่รู้ก็ใส่มั่ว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 ไปเลย
ค่ะ โอ้สนุกไหมคะวันนี้มาทำ โอเคสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาทำมาม่าเหมือนยิ้มแย้มนะคะ ก็สามารถมาได้นิสชินคัพนูเดิล
ยิ้ม
มิวเซียมโยโกฮาม่านะคะ
ล่าสุดมันคืออะไรที่เราทำ
สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย